ขอเป็นหนึ่งแรงใจ มอบไปให้เธอ ผู้ที่ได้พบเจอ กับโรควายร้ายโควิด-19พรากชีวิตคนมากมาย ฟังข่าวแล้วใจหาย โรคร้ายอยู่ใกล้ตัว ไม่มีใครอยากให้เกิด ไม่มีใครที่อยากจะเจอ เป็นห่วงเธอบุคลากรแพทย์ของไทย ต้องทำงานหนักเหนื่อยแทบขาดใจ ซ้ำยังหวั่นไหวกลัวติดโรคร้ายอีกเอ่ย มาร่วมมือกันเถิดอย่าให้เชื้อโรคแพร่ไปกว่านี้ เว้นระยะห่างให้ดี ใส่แมสอยู่เสมอ ล้างมือเฝ้าดูอาการ ไม่จำเป็นอย่าออกไปไหน อย่าเพิ่มงานให้แพทย์ของไทย มาร่วมใจให้การ์ดไม่ตกเอ่ย เป็นกำลังใจให้บุคลากรแพทย์ของไทยนะคะ และก็ขอให้ประชาชนคนไทยทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะคะ ขอบคุณค่ะ